คุณผู้ชมวันนี้เรามาร่วมประวัติศาสตร์ครับ คือ คราวที่แล้วเนี่ยผม ไขว่ห้างได้ครั้งแรกในชีวิตอาจจะแบบ ไม่มีใครตื่นเต้นกับผมก็บอกทำไมวะก็แค่ไขว่ห้างอะไรเงี้ย ใช่ไหม แต่ว่า คนทำไม่ได้ตลอดชีวิตครับเวลาทำได้ก็เลยแบบ Amazing เมื่อเดือนที่แล้วผมไขว่ห้างได้ครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วก็ วันนี้ครับ คือผมทำ bridge หรือว่าสะพานโค้งเนี่ยมาทั้งชีวิต ไม่เคยทำได้ครับเพราะว่า มันถูกแบบ คือมันถูกบังคับให้ทำอ่ะตอนม.ต้นอ่ะแล้วแบบเราก็แบบไม่ชอบเงี้ยเราก็ร่างกายก็แข็ง คือหมายถึงว่ามันสติฟนะ แล้วก็ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ แล้วก็ทุกวันนี้ครับ คือเมื่อกี้คือ ผมมีสัญญากับบุคคลคนหนึ่งว่า ถ้า ผมทำได้ภายใน2มกราคมคนคนนั้นจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของ LINE เป็นรูปที่ผมเลือก ก็ ผมมี deadline 2วันกับการที่ไม่เคยทำได้มาทั้งชีวิตแล้วก็แบบฝึกทุกวันครับเมื่อเช้าก็เพิ่งฝึกบนลูกบอลสีเขียวนะที่คุณผู้ชมเห็นที่ปลายตีน ก็ไม่ได้ครับ แต่เมื่อกี้ไปไอคิโดมาแล้วแบบเซนเซมาช้านะครับ แล้วแบบ ผมก็ลองทำดูขำๆ แล้วพอคือเจอรี่มาครับคนแรกผมก็เริ่มทำ บนพื้นแข็งๆครับ เซนเซมา แอดัมมาลูกชายเซนเซครับ3คนแล้วผมก็ทำอยู่ bridge ก็ขึ้นไปแล้วก็ ทุกคนก็นุกทำ bridge แล้วไงอะ แล้วผมก็ตะโกนว่าเฮ้ยทุกคนนี่มันประวัติศาสตร์ผมไม่เคยนะทุกคนต้องดูแบบทุกคนก็ตกใจฮะทำ bridge เป็นประวัติศาสตร์ก็นี่เป็นครั้งที่2ครับที่ทำการ broadcast ก็ มาลองดูครับว่าผมทำได้เมื่อกี้เป็นฝันไปหรือเปล่า นี่ชุดเดิมเลยนะชุดที่ทำได้เลย ถอดถุงเท้าเหมือนเดิมทุกประการทำเหมือนเดิมทุกประการนะมาดูว่าผมจะทำ bridge ได้ไหม ไม่แน่ใจครับเมื่อกี้อาจจะเป็นความฝันไป มาดูกันว่าเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงหรือความฝันวะ เฮ้ยคุณผู้ชม แม่งเป็นความจริงว่ะ นี่ไม่ใช่ความฝันนะเนี่ย ผมทำบริดจ์อยู่เนี่ยแล้วผมก็ทำได้ด้วย แม่ง นี่มัน เป็นเรื่อง Amazing ของโลกชัดๆ เฮ้ย แม่งดีใจอ่ะ คือ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะครับว่าการที่ทำได้แบบนี้มัน แม่งโคตรฟินแม่ง นี่เราทำได้นี่คือครั้งที่2ของชีวิตของผมนะครั้งแรกข้างบนเมื่อกี้ตรงเนี้ยผมทำ bridge สะพานโค้ง หลายคนที่ทำได้ว่า stupid แต่คุณผู้ชมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราทำอะไรไม่ได้ครับต่อให้มันง่ายขนาดไหนก็ตามเนี่ยแล้ว มันเราทำไม่ได้อะ มันอาจจะดูแบบ จะดูแย่หนึ่งที่แบบทุกคนก็ทำ bridge ได้คนนี้ก็ทำ bridge ได้แล้วคุณทำไม่ได้ผมทำสะพานโค้งไม่ได้เงี้ยมันก็ เหมือนไขว่ห้างเหมือนกันแต่ว่า อันนั้นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะง่ายหรือว่าจะยาก ถ้าคุณตั้งใจทำมัน สักวันคุณจะประสบความสำเร็จครับผมใช้เวลา30 กว่าปีครับในการ ทำสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้ ไม่ได้น้อยนะ ไม่ได้น้อยเลย แล้ววันนี้ผมทำได้ครับก็ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรที่แบบตัวเองทำไม่ได้แล้วอยากจะทำนะครับ ก็แค่ฝึกครับก็แบบพยายามทำเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้สุดท้ายครับ สำหรับถึงบุคคลคนนั้นนะครับ I fulfilled my oath will ya.